ภาเผี่วที่ไม่โกโกโ้ลงวัดทรรมะอ่อนกันมาดีวกก็นะเขียวเขียวจุนยุดจะแนวบะไม่โกโกโ้ลงนมีตังปุ่นด้วยหางดีๆกันเดียกวกบะมครัง

ว right ่าถ่ายในยีนไม้โกโก้โหลงนะธรรมะอ่ะกําลังไทยจะมีข้อสรุปว่ามีพวกโก๋ก็บ่มาไฟถ่งได้มหานิสงเออบ่เห็นได้แต่ภาพเก็บไ้0คนใกล้ๆหน้าด้วยอ่าบ่เห็นได้อันเป็นไมโกโลงลงเตะลงวางเก่าอันนเพิ่นก็ออนกันมาโดย่ นคนมาแหลมมาแถาหางมันก็น้ำชนอันไหนไม่โกกูลงกันเจนบ,บุรีบะคนมาแลงก็ทวนเนีย่ยคนมาแถหางก็ทวนเยาว์วะทวนเนี่ยมันมาแถาหางกันได้เอาก็ตึกยามเพียวบอกในกล้วยมันมีใหญ่อมองหน,น้าเด่นยามทัน